เออใครเนี่ย มาในถลมเลย มันจะฮ้อนอยู่ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ตกอีกบ่เนาะมื้อแลงนี่เนาะ เกียแดดเบิ่งกันนะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคน มื้อนี้มาทักทายกับบรรยากาศอยู่ในหัวในสวนเนาะค่ะเนาะมาเก็บผักซอยแม่นะคะทุกคนค่ะ เก็บผักซอยแม่แล้วยายเพ็ญก็สิ หดผักให้เล่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคำคำแม่ยายเพ็ญก็จะได้ไปเอาควายเขาทุกคนค่ะ นี่หอม อืม หอม ทั้งดอกหอมทั้งต้นหอมเนาะค่ะเนาะ แม่ยายเพ็ญเก็บ อันนี้ยายเพ็ญก็ มะเขือเทศเอามาตะบานเอามาตืมกับของเราค่ะทุกคนค่ะ ของแม่ยายเพ็ญก็ มีเอามาตืมกันเนาะค่ะเนาะมันกินบ่ทัน มันกินบ่ทันค่ะทุกคนค่ะก็ขายเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนอีหลี หมู่บ้านน้ำมือเล้งเนาะหลังจากที่ยายเพ็ญทักทายกับพี่กับน้องแล้ว เอ้า ฝนลิ้นทุกคน <laughs> ฝนลิ้นลมมาอย่างแห้งเลยอู้ใบไม้ใบ ไหลเนาะค่ะเนาะปิวเต็มบ้านยายเพ็ญเลย ฝนมา แต่ว่าบ่แห้งปานใดเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ทางอื่นน่ะ แห้งทั้งอ่า เกษตรเนาะค่ะเนาะทัดพยักไปเนี่ย ตกอย่างแห้งเลยบ้านยายเพ็ญน่ะพอลิ้นลิ้นนี่ แต่ว่าก็ดีอยู่ มันเฮ็ดให้บรรยากาศเปลี่ยนแน่หมู่บ้านค่ะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศเปลี่ยนแน่เฮ็ดให้บ่ฮ้อนปานใด ที่นี่ เอ่อตกก็บ่แห้งเอาไฟดับ ไฟดับ ไฟดับนี่บ่แม่นจะเป็นชั่วโมงครึ่งพุ้นติทุกคนฮ้อนอบอ้าวมากเลย คุณทิมมา ฮ้นเลย <laughs> ฮ้นเลย เราอยู่บ่เป็นเพราะว่าเฮามันบ้านปูนเนาะค่ะเนาะ <laughs> แล้วก็ฝรั่งพร้อมเนาะค่ะเนาะขนาดเฮายังฮ้อนเลย แล้วก็ได้เปิดประตูมานั่งหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ อืม มานั่งหน้าบ้านคุยกับโกโก้โซดา มันฮ้อนเนี่ยเนี่ยแก่แดดแก่ฮ้อนเนาะค่ะเนาะ อย่าเป็นเอามีดสั่นมา ปาดกับบ่ถนัดปานไหนล่ะอ่ะ อืม อืม กรอบ จริงๆนะ น้ำดอกไม้อยู่เนาะย่อยย้ำยางอยู่ แต่ว่ายายเพ็ญบ่อยากน้ำดอกไม้มันเปรี้ยวมันสม สมแบบปีรีดเลย กินบ่ได้ ก็เลยเอาเนี่ย สามฤดู ต้นอยู่ในบ้านออกมานำเนาะคนนะ อืม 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 กรอบ ออก หวานหวานหน่อยนึง เปรี้ยวหวาน ออกมาสวน มือสุดท้ายที่คุณทีมมาเฮ็ด ยายเพ็ญบ่ได้ออกมา ลักตัด งาบักม่วง ที่มันมีหน่วย หลายๆไหมคะทุกคนมันย้อนลงเนาะ เราตัด แล้วก็สิเฮ็ดเวียกบ่ถนัดนั่นล่ะสิส้นหัวเรานั่นล่ะ แต่เผอิญมาบักม่วงมันเป็นลายๆทุกคน <laughs> มองมุมนั่นน่ะเออหน่วยนี่หน่วยหน่วยยำยางอยู่บักม่วงอ่ะ ม่วงเบาม่วงกะล่อนไหมคะ อืม ต้นแรก ตัดหลายงาเลย มือยายเพ็ญออกมากับเราเนาะ บอกเราบอกกล้า บอกกล้าตัดหลาย อืมตอนหน้ายายเพ็ญเนาะเราบ่หารตัดหลาย พอเรามาผู้เดียวเนาะโอ้โห อืม อืม แม่ยายเพ็ญยังเจ็บผักอยู่เลย เรายังเจ็บข้าอยู่ สงสัยเจ็บผักอีตูเนาะค่ะ อืมกรอบ กรอบจริงๆ หลังจากที่ยายเพ็ญน่ะ บอกเรียงหมู่บ้าน ทุกคน มี เอฟ ซี ก็ทักไปคุยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นนี่ ก็ว่ามันเฮ็ดดี เอาเอาใจ ฝรั่งดี คนหนึ่งล่ะว่าซั่นว่าแต่ก็แต่ก็ยังอันเลิกคือเก่าล่ะยายเพ็ญว่าซั่น อ่าบอกกับยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ เลิกคือเก่านั่นล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดดีที่สุดที่สุดคือกัน คนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่เป็นกันจักสิว่าจังใดมันสิบ่แม่นคู่กันนั่นล่ะค่ะทุกคนเนาะค่ะเนาะมันสิบ่แม่นคู่กันนั่นล่ะ อืม แต่ว่ายายเพชรบอกคนสนิทยายเพชรเนี่ย สองสามคนเนี่ย เขาก็ได้ผลเนี่ย ได้ผลทุกคนเลย เพราะว่าฝรั่งน่ะ เขาต้องการ เอ่อ คนดูแลเขา เอาใจใส่เขาอยู่แล้วไหมคะทุกคนค่ะยิ่งเฮาเอาอกเอาใจแน่นิดหน่อยค่ะโอเคแล้ว เนาะค่ะเนาะ แต่ก็ต้องจริงจริงใจเด้จริงใจ อ่าบ่แม่นว่าเสียแซงเด้จริงใจ อ่ากับเขาอ่ะ บ่หวังเงินน่ะ อืม ฝรั่งเขาก็ฉลาดคือกันเด้ เขาก็ซ้อมเฮาคือกัน ก็แสดงว่ามันบ่แม่นคู่กันเนาะค่ะเนาะ กันบ่แม่นคู่กันจังไดก็ได้เลิกกันคือว่าล่ะ แต่อย่าเพิ่นเชื่อเลย เอ่อถ้าคบคนใหม่เด้อค่ะเด้อนี่ล่ะค่ะเอาเอาเอา วิธียายเพ็ญบอกนี่ล่ะเอาไปใส่ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็สมหวัง มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของไผของมันนำเนาะค่ะเนาะ แต่ละคนก็บ่คือกันค่ะทุกคนวาสนาแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ บางคน ที่เขามีลูกนำกันน่ะ เขาแทบสิบ่ได้หยังก็มีเลยทุกคนขนาดมีลูกนำกันเนาะค่ะเนาะอืม แทบสิบ่ได้หยัง บ้านก็เฮ็ดให้บ่แล้วหลัง เมียได้ไปกู้ธกสมาเฮ็ดจังแล้วอืม จังซี่ก็มีเนาะค่ะเนาะขนาดมีลูกนำกัน เขาก็ซ้อมเด้ เขาก็ซ้อมเฮาแล้วก็ <coughs> โอ้ยทุกคนเบิ่ง เผ็ดมากเลยอืมกินไปกินมาเผ็ด เล็กๆก็จังโอเคอยู่ เขาก็ซ้อมเฮาคือกันเนาะค่ะเนาะ บางคนมีลูกนำกัน แต่ว่าเขาก็บ่ได้มาแต่งงานนำอืม เฮ็ดเฮียนให้ก็บ่แล้วหลัง ต้องกู้ธกสมาเฮ็ดจังแล้วเนาะค่ะเนาะ บางบางคนก็บ่มีลูกนำกันเดี๋ยวเขาก็ได้แต่ง ก็สร้างบ้านสร้างหยังให้จังซี่เนาะค่ะเนาะ สร้างให้แล้วเป็นหลังจังซี่ บางคนก็บ่ได้แต่ง บ่ได้มีลูกนำกันแต่งก็บ่แต่งบ่ได้จดทะเบียนสมรสนั่นน่ะค่ะทุกคนก็แต่ว่าเขาก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างอืม ได้ทุกอย่างว่าจะเป็นรถเป็นที่เฮียนเป็นศาลเป็นที่ดิน เนี่ย วาสนาคนเฮามันก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะแบบนี้จะเป็นกระบอก เอ่อ เปรียบเทียบให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้สายฝอสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อที่กำลังเดินสายนี้เนาะค่ะเนาะ อย่าเพิ่งท้อแท้เนาะค่ะเนาะ คิดซะว่ามันบ่แม่นครู อืม มันบ่แม่นครู ถ้าคู่กันจังได๋ก็บ่ได้เลิกกันเนาะค่ะเนาะ ป๊าด มีแฮงแดดมันฮ้อนอีหลีเด้ทุกคนฮ้อนอีหลี ลมมาเป็นพักๆ รุ่นอยู่เนี่ย มันจะโตอีกบ่มื้อแลงเนี่ย อืมอืม กินอย่างหลายเลยยายเพ็ญ <laughs> มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ เก็บผักขายเนาะค่ะเนาะ เก็บผักขาย ก็เป็นกสิฮดผักต่อ ป้า อร่อยจริงๆอืม สามฤดูที่พ่อกินเนี่ย เป็นพวงเลย ที่ ที่มันเป็นก้อนมูเนาะค่ะเนาะ อืม แต่ว่าจะได้เบรกก่อน เดี๋ยวจะเป็นจะหด พักบ่แล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> ห้องน้ำแห้งอยู่ไกล ยายเป็นกับ มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่ยายเป็นก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ